ก่อนหน้านี้นะครับนักแสดงอารมณ์ดีอย่างแจ็คแฟนฉันนะครับก็ได้เปิดตัวภาพยนตร์เรื่องใหม่นะครับฟู้ดทรัครักหมูเด้งนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้เข้าโรงภาพยนตร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแต่แน่นอนว่างานนี้เนี่ยต้องมีนัก support ตัวจริงนะครับอย่างน้องเบสคำสิงห์ซึ่งก็ไม่พลาดสนับสนุนพี่ชายครับโดยน้องเบสนะครับก็ได้เหมาโรงภาพยนตร์นะครับพร้อมกับแฟนๆเนี่ยซึ่งเจ้าตัวก็ได้โพสต์ข้อความว่ามาแล้วบขสนัก support เหมาโรงหนังดูเลยฟู้ดทรัครักหมูเด้งของพี่แจ็ครอบสื่อติดงานไปดูไม่ได้เหมาลงดูซะเลยขอบคุณชาวด้อมเบสที่มา support พี่ชายของหนูด้วยนะคะรวมตัวดูหนังแบบเร่งด่วน2วันปุบปับสุดๆเป็นกำลังใจให้พี่ชายนะคะหนูรู้ว่าพี่ตั้งใจมากอยากบอกว่าหนังเนี่ยสนุกมากดีเกินคาดหนัง feel อบอุ่นตลกน่ารักขอให้พี่เนี่ยประสบความสำเร็จนะคะหันมาเมื่อไหร่เนี่ยให้เจอหนูเสมอต้องขอบอกเลยว่าน้องเบสเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะครับเธอนี่ขึ้นแทนเป็นนัก support ตัวจริงเลยนะ support ตั้งแต่ครอบครัวคนที่อยู่ใกล้ชิดทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้องโอ้โหแฟนคลับด้วยนะอันนี้แอดขอโทษลืมไปเธอนี่ดูแลคนใกล้ชิดหมดเลยมิน่าล่ะเวลาเธอเจอดราม่านะก็จะมีเหล่าแฟนคลับเพื่อนๆแฟนๆเนี่ยเข้ามาเป็นเกราะป้องกันตัวเธอ อย่างนี้นะครับน้องเบสเนี่ยไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ยก็แบบโอ้โหไต่ระดับแรงขึ้นไปเลยเพราะคนรอบข้างเนี่ยไม่มีใครทิ้งเธอไปเลยจ้า มาต่อกันที่1ข่าวนะครับล่าสุดชาวเน็ตจับตานะครับเมื่ออาจารย์ตินเนี่ยได้ออกมาเปิดคำใบ้นะครับเตรียมสำหรับ1ผู้หยั่งรู้นะครับรายถัดมาซึ่งน่าสงสัยนะครับเพราะมีคำใบ้ว่ารายต่อไปนั่นสื่อได้หลายอย่างนะครับโดยเฉพาะในแง่ลบว่าแฉหรือเปิดข้อมูลช็อกเช่นเดียวกับกรณีของหมอบีหรือไม่งานนี้นะครับก็ต้องมาติดตามโดยแพลตฟอร์มของอาจารย์ตินนะครับก็ได้โพสต์ข้อความสั้นๆว่าพร้อมยังเปิดผู้หยั่งรู้รายต่อไปพร้อมอีโมจิปิดปากนะครับขณะที่หลายคนเนี่ยก็เข้ามาใส่ใจนะครับกันเพียบนะครับแต่สะดุดตรงที่ว่ามีคอมเมนต์หนึ่งเนี่ยเปิดอักษรย่อนะครับแบบว่าชัดมากไม่ต้องมีใครมากระซิบที่หูเลยครับโดยก็มีคอมเมนต์ของชาวเน็ตนะครับเข้ามาคอมเมนต์กันเพียบเลยนะครับโดยเด่นๆเนี่ยมีคนมาพิมพ์ว่าปพก.ขณะที่แม่บุ๋มปนัดดาเนี่ยก็ได้เข้ามาบอกว่าอุ้ยสงสัยอะใครอะส่วนใครนั้นนะครับก็ต้องรอให้อาจารย์ตินเนี่ยออกมาพูดเองดีกว่าครับพร้อมกับชี้ชัดนะครับถึงประเด็นที่สื่อยังต้องจับตามองต่อไปครับเนี่ยช่วงนี้อาจารย์ตินฮอตนะคือทุกวันนี้อาจารย์ตินนี่โพสต์เอะถึงใครรายต่อไปรู้นะเตรียมตัวไว้นะโอ้โห ทุกคนน่ะคิดเลยว่าเดี๋ยวมันต้องมีบุคคลใดบุคคลหนึ่งเนี่ยที่มีเรื่องใหญ่แน่นอนนะครับส่วนสำหรับในเรื่องนี้แอดก็ไม่รู้นะครับผมว่าจะเป็นใคร นะครับผมและถ้าคนนั้นเนี่ย ถ้าเกิดเหตุการณ์ที่อาจารย์ตินเนี่ยไปเปยเป็นเรื่องจริงเขาจะกล้าไปพูดในรายการโหนกระแสหรือเปล่าก็อย่างที่รายการทุกคนรู้กันว่าคนที่น่าสงสัยในเรื่องอะไรแล้วแต่นะครับแต่จะไปพูดอธิบายให้คนเข้าใจเนี่ยในรายการโหนกระแสเนี่ยแต่ในความเป็นจริงหลังจากนั้นเนี่ยเราก็ไม่ค่อยได้เห็นเขาพวกนั้นอีกเลย